และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครก็ตามสำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ผมกำลังเล่นในโหมด raid อยู่ ที่เจอกับบอสเซอร์แจ็คกี้นั่นแหละ และในเหตุการณ์นั้นนั่นเอง ที่ผมใช้เวลาเล่นไปตั้ง 20 กว่านาทีแล้วครับ ตอนนั้นก็นั่งเล่นไปเล่นมา และทันใดนั้นก็ไปสังเกตเห็นว่าเลือดของบอสเนี่ยมันไม่ลด ตอนแรกก็ไม่เอะใจอะไรมากมาย แต่มันไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าหลังจากที่ผ่านไป 3 นาทีก็แล้ว ก็ยังเท่าเดิม เหลือแค่ 2 นาทีแล้วก็ยังเท่าเดิม ทั้งที่ทำ damage อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ 1 นาทีก็แล้วเหมือนกัน ก็ยังเท่าเดิม แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว ตัวเกมก็ยังเต็มใจให้ผมที่จะเอาชนะบอสตัวนี้ได้ เอาละหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่อยากให้คนอื่นๆต้องเจอแบบนี้ หลักๆเลยเนี่ย ถ้าเห็นอะไรแบบนี้แล้วที่ว่าเลือดบอสมันไม่ลดเนี่ย ทั้งที่ทำ damage อย่างต่อเนื่องทำทุกๆอย่าง แต่เลือดก็ไม่ลด มันอาจจะส่งผลให้คนเหล่านั้นออกจากเกมไปได้เลย เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันคือ bug นะครับ เป็น bug หลอดเลือดเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเลือดบอสยังลดอยู่เรื่อยๆ แค่ไอ้ตรงแถบตรงนั้นนะมันไม่ลดตามแค่นั้นเอง เอาละก็หวังว่าผู้สร้างเขาจะแก้ได้เร็ววัน และถ้าใครที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ลองมาแชร์กันได้